Story Dee Channel
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Story Dee Channel นะคะ วันนี้นะคะจะมาทำปูนาดองน้ำปลาแต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ กดแล้วไปรับชมกันเลยจ้า
อืม นี่ เอ้ย อืม อ่าเห็นว่าเห็นปูเปล่า นี่นะคะ หน้า เพียบนะคะนี่ อ๋อ เยอะนะคะตลอดทางเลยอ่ะ อืม น่า อืมเจออีกแล้ว ว้าว เพียบเลยนะคะ ปูนา ช่วงนี้หน้าน้ำมาเนาะ โอ้ เยอะมาก ไซส์นี้ทั้งนั้นเลยนี่ดู ว้าว น้ำกำลังมานะคะทุกคน ปูเยอะมาก ช่วงนี้ ตัวกำลังดีเลย
นี่ก็เป็นปูที่เราได้มานะคะ ไปจับมา ไซส์ก็มีหลายขนาดเลยนะคะ แต่เราจะเลือกไซส์ประมาณ กำลังแบบเอาไปดองนะคะ เนี่ยประมาณนี้ เพียบเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาเตรียมน้ำสะอาดเอาไปล้างปูนะคะ นี่เลยเลือกปูใส่ลงไปในน้ำ เอาไปล้างนะคะ ทำความสะอาด ล้างหลายๆน้ำหน่อยนะคะ เพื่อความสะอาดนะคะ เลือกเลยพอใจตัวไหนหยิบได้เลย เอาไปล้างเลย แยกไปเลยนะคะ นี่ อันนี้คือปูที่เราแยกไซส์มาก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็ล้างล้างล้างซาวซาวน้ำนะคะ ให้พวกขี้โคลนให้พวกสิ่งสกปรกที่ติดมาหลุดนะคะ อันนี้เราก็เอามาล้างอีก แต่คราวนี้เราจะเอาเกลือใส่ในน้ำนิดนึงนะคะ ล้างน้ำเกลือนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ ถ้าน้ำมันใสแล้วก็โอเคได้ ต่อมาเราก็จะมาทำการน็อกปูนะคะ เราก็เอาน้ำแข็งใส่ทับลงไปเลย น็อกให้น้องปูเนี่ยสลบนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปดอง นี่เลย เอาน้ำแข็งใส่โปะๆลงไปเลยจ้ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาเตรียมกระเทียม กระเทียมจะเป็นกระเทียมไทยกระเทียมโทนได้หมดนะคะ แกะสักสิบกีบเนาะ แล้วแต่ความพึงพอใจแกะเปลือกก่อนแล้วก็เอาไปโขก โขกแค่แบบว่า พอแตกนะคะ ไม่ต้องโขกละเอียด ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมทุกอย่างมาผสมกัน ก็จะมีน้ำปลา ชูรส กระเทียมที่เราโขลกไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็น้ำกระเทียมดอง แล้วก็มีโหลสำหรับใส่ปูดองนะคะ มาเดี๋ยวเริ่มกันเลย ปริมาณเดี๋ยวเราจะไปบอกไว้ใต้คลิปนะคะ อันนี้เราก็แยกปูที่เราน็อกไว้นะคะ เตรียมใส่โหลเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอา น้ำกระเทียมใส่ลงไปให้หมดเลยที่เตรียมไว้ น้ำกระเทียมดองนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็กระเทียมที่เราโขลกไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยชูรสนะคะ นิดหน่อย เพื่อตัดความเค็ม แล้วก็เอาน้ำปลาแท้นะคะ ที่เราเตรียมไว้ เทลงไปให้ท่วมปูที่เราเตรียมไว้เลย ใส่ลงไปในโหลเลยนะจ๊ะ ร้อยแล้วเราก็คลุกๆกันนิดหน่อยนะคะ นี่ให้เครื่องมันพอเข้ากันนะคะ สูตรเขาบอกมาว่าดองแบบนี้นะคะ น้ำปูจะไม่ดำนะคะ จะหน้าตาน่าทาน เสร็จแล้วก็ปิดฝาได้เลย ที่เอายางวงใส่เข้าไปแบบนี้ เขาบอกว่ามันเป็นการซีลอากาศนะคะ แบบว่าให้ฝาปิดสนิทสนิทสนิทมากๆนะคะ เนี่ยปิดให้เรียบร้อย ให้แน่นนะคะ ร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปเก็บไว้ประมาณสองวันแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นแบบไหนแล้วมันใช้ได้หรือเปล่านะคะ
ถ่ายคลิป
เฮ้ย สวยอยู่นะ สวยนะปูอะน้ำไม่ดำด้วยเห็นปะ
เห็นค่ะมันฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งเลย
มันฟุ้งฟิ้งเลยเหรอ ดูดิ ดูดิ
Wow.
โอ้ย อย่างนี้เก็บไว้ได้กินนานเลยเนี่ย เอาไปแช่ตู้เย็นไว้เนี่ย ดูดิ ไว้ใส่ส้มตำนะ เวลาเราตำส้มตำได้ไม่ต้องไปซื้อกิน โอ้
ว้า
เลิศ
นี่ก็คือแบบ เราเอาไว้ที่เราไปจับปูกัน
ดองไม่ได้เอามาดอง
ปูกา
เยอะไหม
เยอะ
เยอะมากนะปูเยอะมาก
เยอะมาก
โอ้แล้วเป็นไงดองแล้วเป็นไงน่ากินปะ
น่ากินแม่ใส่อะไรเข้าไปบ้างนะคะ
ก็ที่วันนั้นแม่กับพ่อใส่ปูนาแล้วก็ใส่น้ำกระเทียม
จะได้นะคะ
แล้วก็ใส่น้ำปลาชูรสแค่นั้นเอง
แม่ค่ะ ขายอะไรคะ
เนี่ย
ขายอะไรอ่ะ
เลิศไหม
เอานี้กล่องสองห้าบาท
สองห้าบาท
ไม่มีอะไรห้าสองบาทห้า
ยี่สิบห้าบาทเนี่ย
ยี่สิบ
กล่องยี่สิบห้าบาท
เพราะมันหนักใช่ไหมหอมนะ
โอเคไหมเยี่ยมไหม
เยี่ยม
เยี่ยมไหมไหนเยี่ยมแบบไหน
เยี่ยม
เยี่ยม <laughs> โอเคบ๊ายบาย ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากช่อง Story Dee Channel ไว้ด้วยนะคะ และอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะบ๊ายบาย